เปิดเผยข้อมูล realme P1 Speed 5G Gaming Phone รุ่นใหม่ชิป Dimensity 7300 Energy จ่อเปิดตัววันที่ 15 ตุลาคมนี้ ตอนนี้นะครับ realme ก็ได้ประกาศอย่างเป็นทางการและผ่านโพสต์ของทางบริษัท ว่ากำลังวางแผนที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟน P1 Series รุ่นใหม่เลยในประเทศอินเดีย รุ่นนี้มีชื่อว่า realme P1 Speed 5G ที่มาพร้อมกับชิป 5G รุ่นใหม่ล่าสุดจาก MediaTek นั่นก็คือ Dimensity 7300 Energy ชิประดับกลางรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ จากภาพทีเซอร์ที่เปิดเผยครั้งแรกนี้ ดูเหมือนว่าจะมีการออกแบบที่บางเฉียบเช่นเดียวกับรุ่นก่อน ในกลุ่มการผลิต P1 โดยมีโมดูลกล้องเป็นทรงกลมขนาดใหญ่อยู่ที่ด้านหลังครับ แต่น่าเสียดายมากในส่วนของสเปคนะครับ ทางบริษัทยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลมาทั้งหมด ในส่วนที่เรารู้ก็จะเป็นชิป MediaTek Dimensity 7300 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ จับคู่กับแรม 26 GB และหน่วยความจำภายใน 256 ซึ่งเป็นไปได้ว่าแรมแท้ๆนะครับอาจจะไม่ใช่ 26 GB น่าจะเป็นการแรมเสมือนที่ขยายมา 26 GB มากกว่า ในขณะที่หน้าจอเป็นแบบ OLED ให้อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่อง 92.65% มาพร้อมอัตรา refresh 120 Hz เลย นอกจากนี้ realme จะทำการตลาดสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ให้เป็นสำหรับเกมเมอร์ เนื่องจากรุ่นก่อนนี้มาพร้อมกับโหมด GT ซึ่งการันตีสามารถเล่นเกมได้ 90 เฟรม และมีพื้นที่ระบายความร้อนขนาดใหญ่ 6,050 ตารางมิลลิเมตร จาก VC Stainless Steel มีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และรองรับชาร์จเร็วแบบ 45 วัตต์ และจะวางจำหน่ายในประเทศอินเดียผ่าน Flipkart ครับ